สวัสดีครับทุกคน ผมเต้จากช่องเต้ สิบห้า ที เค เรื่องสั้นนี้ผมนำมาจากเว็บของฝรั่งที่ผมอ่านแล้วรู้สึกชอบ จึงนำมาแปลไทยและแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฟังกัน เรื่องราวมีอยู่ว่า คุณแม่กำชับกับผมว่า ไม่ว่ายังไงลูกก็ห้ามลงไปที่ห้องใต้ดินเด็ดขาดนะ แต่ผมอยากจะเห็นหน้าตาของสิ่งที่ส่งเสียงออกมาจากห้องใต้ดิน เสียงของมันเหมือนกับลูกหมามาก และผมก็อยากจะเล่นกับมัน ดังนั้นผมจึงตัดสินใจเปิดประตูที่จะลงไปยังห้องใต้ดิน ผมเดินย่องด้วยความระมัดระวัง ลงบันไดเพื่อไม่ให้เกิดเสียงดังเกินไป และสิ่งที่ผมเห็นในห้องนั้น ผมไม่ได้มองเห็นลูกสุนัข แต่ทันใดนั้นคุณแม่ก็เดินลงมาลากผมออกไปจากห้องใต้ดิน และก็ดุด่าผมอย่างรุนแรง คุณแม่ไม่เคยดุด่าผมมาก่อนเลยสักครั้ง และนั่นมันทำให้ผมเสียใจมากและร้องไห้ออกมา หลังจากนั้นคุณแม่ก็ใจเย็นลงและกำชับกับผมอีกครั้งว่า ห้ามลงไปที่ห้องใต้ดินอีกนะลูก และคุณแม่ก็ให้คุกกี้กับผมกิน นั่นทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นมาก ดังนั้นผมจึงไม่ได้ถามเธอต่อว่าทำไมถึงมีเด็กผู้ชายอยู่ในห้องใต้ดินของบ้านเรา และทำไมเขาต้องทำเสียงเหมือนกับลูกสุนัขด้วย หรือทำไมเด็กคนนั้นถึงไม่มีมือและเท้า เรื่องราวมันก็ประมาณนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน เรื่องที่ผมเล่าไป มีคอมเมนต์ยังไงสามารถติชมได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ผมจะนั่งอ่านและนำไปปรับปรุงในการเล่าคลิปต่อไป ขอบคุณ ถ้าคุณชอบกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ